สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆอยากจะได้กระบองเพชร ให้แม่พามาซื้อกระบองเพชรนะคะ วันนี้เราก็มาที่ร้านต้นไม้สวนประกายมาศนะคะ เป็นเส้นถนนที่อยู่ในเมืองยโสธรนะคะ อยู่ใกล้กับสถานีขนส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ต้นอะไรกันบ้างนะคะ
ไปดูตรงนั้นกันเถอะ
กระบองเพชรเยอะมากเลย ต้นไม้ก็เยอะมาก มีให้เลือกหลากหลายนะคะ
อุ้ยน่ารักอะแม่มันออกดอก
แต่วันนี้เป้าหมายของเราก็คือ จะ
กระบองเพชรนะคะ
เอาเลือก หนูจะเลือกอะไร
หนูเลือก
อันมันมีแต่อันใหญ่ๆ
ก็เอาอันเล็กๆไงลูก
หนูเจออันนี้แบบ สีสีเหลือง
พี่ก็ซื้อได้หรือยัง
ไปดูทางนั้นได้ไหมอ่ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าไม่เป็นเหมือนน่ารักน่ารักเป็นแบบสีสีอ่ะแม่พาหนูไปดูได้ไหมอ่ะ
อ่ะหนูเดินไปค่ะ
แม่เอากลัวกิ้งกือ
โอเคเดี๋ยวหนูพาน้องไป
อ่ะ พี่กุญแจพาน้องไป
มันจะสยองไหมอ่ะงั้นหนูจะยิ่งคือ
มันตายแล้วแต่มันเด็กสมอเล่แล้ว
ไหนแบบไหนแบบสี
ตกลง ตกลงจะดูกระบองเพชรหรือจะดูกิ้งกือ
นี่
มันตัวใหญ่จริงๆ
แม่อันนี้สีสวยมาก
แปดสิบ
สวยอยู่นะสีนี้
เอาเลือกเลือก
อะไรเห็นอะไรก็ตกใจไปหมดตอนนี้
เนี่ยมีลูกหมูสามตัว
อย่าไปจับแม่มันอยากได้แบบมันเป็นแบบแบบนี้
อยากได้แบบนี้
บ่ดีกว่า
อ่ะอยากได้ก็เลือก เร็วๆ
มันเป็นแบบนี้
อ่ะสรุปหนูเลือกอันไหนลูก
อืม
ไหนคุณทีเอาอันนี้ใช่ไหมคะ โอเค
ตอนที่มันมีอันเดียวดีกว่า
ไหน ไหนกุญแจเอาไหน
อันนี้มีอันเดียว
โอเค หนูเอาแบบนี้
เปลี่ยนอัน
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้ว
แต่ว่ามันเป็นอันเดียว
เอาแบบนี้ใช่ไหม โอเค ของน้องคุณทีเอาแบบนั้น ของพี่กุศเอาอะไรลูก ไหนดู
เป็นต้นไม้อะ
กระบองเพชรอะ
เอาต้นนี้ใช่ไหม โอเค และแล้วเราก็กลับมาถึงบ้าน แล้วเราก็ได้กระบองเพชรมาเรียบร้อย
เจ๊กระบองเพชรน้องเจ๊อยู่ไหน
อันนี้ อันใหญ่ของพี่กุนซือใช่ไหมลูก
ครับ
อันเล็กของน้องกุนที ถูกต้อง
ครับ
อันนี้ของน้องกุนทีนะคะ ตัวเล็กกระจิตริด
แล้วก็แม่ แม่จะซื้อ
มีอยู่สี่ต้นด้วยกันในกระถางเดียว
ไม่ใช่เลยจะถ่ายรูป
สรุปแล้ว อันนี้ต้นไม้ของพี่กุนซือ กระบองเพชรของพี่กุญแจ และกระบองเพชรจิ๋วของน้องกุนที ซือแจที